สวัสดีครับ คลิปของ oatonline นะครับ กลับมาอีกแล้วนะครับผมคลิปนี้ก็เป็นสินค้านะครับที่ ขายได้ราคาดีมากๆ ก็คือแนวออกแนวเสื้อผ้านะครับ ผมไม่รู้ผมไม่แน่ใจเมืองไทยแต่ผมว่าชุดหนึ่งไม่น่าจะเกินพันหรืออาจจะพันนิดๆ แต่สามารถขายบน eBay ได้ถึง สามพัน บาทนะครับ ก็มาดูแนวทางว่าสไตล์นี้เพื่อนๆหามาขายได้ไหมอะไรเงี้ยครับ เป็นไอเดียนะครับ แต่ก่อนอื่นนะฮะ คลิปนี้จะทำโดย oatonline dot com นะครับ เว็บไซต์ที่สอนขายของออนไลน์ผ่าน eBay ผ่าน Amazon นะครับ เรามีสอนให้เกิดเพื่อนๆมีไอเดียนะครับ แล้วก็มีเครื่องมือช่วยนะฮะ ที่จะทำให้คุณเห็นเทรนด์ของสินค้าอะไรต่างๆนะครับ หรือเรื่อง keyword อะไรก็แล้วแต่เนี่ย จะทำให้คุณหาสินค้าขายออนไลน์ขาย eBay ได้ง่ายขึ้น แล้วก็ขายฝรั่งกำไรดีกว่าขายคนไทยนะฮะ ขายของนิดนึงนะครับ ก็ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจนะครับ อยากหาทางลัดที่ไม่ต้องมาลองผิดลองถูกเองเสียเวลาเป็นปีๆนะครับ โรงเรียนนะฮะคอร์สจับมือทำโอ๊ตออนไลน์นะครับ ก็สนใจติดต่อได้ ศูนย์ หก หก หนึ่ง ห้า เก้า เก้า สาม เก้า เก้า ครับ ไลน์ แอด แอด โอ๊ตออนไลน์ แล้วเราก็มีกลุ่มนะฮะ เป็นกลุ่มดูแล support นะครับเพื่อนๆ แล้วก็เข้ามาคุยกันเข้ามาแชร์ไอเดียอะไรพวกนี้ครับ บอกเลยว่าเป็นกำลังใจในการเริ่มต้นเหมาะกับผู้เริ่มต้นจริงๆนะครับ อ่ะ หมดเวลาขายของแล้วนะ เรามาดูกันเลยนะครับ สินค้าชิ้นแรกเนี่ยขายได้ถึง ห้าสิบห้า ดอลลาร์นะครับ นี่เป็นแนวเสื้อผ้าอย่างนี้ อ่า ดูไว้นะเพื่อนๆ เผื่อใครไปเดินประตูน้องประตูน้ำร้านขายเสื้อผ้านะครับ ชิ้นนี้นะฮะ ขายบน eBay ได้ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบสี่ บาท ส่งก็คือไม่มีค่าส่ง ก็คือรวมค่าส่งเรียบร้อยแล้วนะครับ จะขายไปเมืองนอก อ่า ชุดนี้ก็ผมว่าเป็นชุดลำลองนะครับ สามารถที่จะ ใส่นอนก็ได้ อ่า ใส่ไปข้างนอกก็ได้ แล้วก็เหมาะกับหน้าหนาวมากๆนะครับ อืม ดูแล้วก็น่าสนใจพอสมควรนะ ไปแต่งแบบเป็นเสื้อผ้าลำลองสบายๆได้เลยนะครับ ชิ้นนี้นะฮะ เพื่อนๆสมาชิก eBay นะครับ อยากรู้ว่า เอ้ย เขา เขา อ่ะ หนึ่งอ่ะ ผมโชว์ไอเดียให้คุณเห็นเต็มๆละ แต่ ถ้าจะขายเสื้อผ้าอย่างนี้ เขาใช้ keyword ว่าอะไร คนมา search ค้นหาว่าอะไร เพื่อนๆเอาไปวิเคราะห์ต่อนะครับ ที่เครื่องมือวิเคราะห์ keyword อย่างเช่นตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะ เนี่ย ตัวนี้คุณสามารถที่จะวิเคราะห์ keyword ได้เลย ว่าไอ้ที่เรา เรา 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 เราหามาเนี่ยนะครับ เนี่ยมันขึ้นเหมือน Google เลยนะฮะ เนี่ยที่เราหามาเนี่ย เขา เขา เขาหาจริงนะ อะไรประมาณนี้ แล้วก็ไปต่อยอดดูทงดูเทรนด์อะไรอย่างเงี้ย นะครับ ไปต่อยอดได้อีกหลากหลายมากนะครับ ขอเฉลยนะครับ มาได้ที่โค้ดตัวแรกนะครับ เอ สอง เจ็ด หนึ่ง สอง สอง ศูนย์ สอง หนึ่ง เค หนึ่ง ครับ อ่ะ ก่อนไปตัวที่สองง่ายๆฮะ หลักการขายของออนไลน์ eBay หนึ่ง วิเคราะห์สินค้าที่ตลาดต้องการ วิเคราะห์ keyword ลงขายเรื่อยๆ วันละชิ้นนะครับ ลองดูสัก สาม เดือน หก เดือนดูว่าคุณจะมียอดขายเป็นแสนได้ไหม ไม่ใช่เรื่องยากครับ ลองทำดู แต่ถ้าใครคิดว่าทำไม่ได้อยากเรียนก็เรียนที่นี่ได้นะฮะ oatonline dot com นะครับ อ่ะ อีกชุดหนึ่งฮะ ราคาดีมากเลยครับ เก้าสิบสอง เหรียญนะครับ ช่วงนี้ก็ประมาณ สามพันเก้าสิบ บาท โอ้ย ชุดนี้ผมว่าเห็นได้ทั่วไป เป็นผมพูดตรงนะ สีเขียวนี่ไม่โดนผมด้วยนะ <laughs> แต่มันขายได้ละสองชุด สายประตูน้ำต้องมาแล้วใช่ไหมใครไปเดินบ่อยๆชุดแนวนี้นะฮะอืม สามพัน ผมว่านะหากค่าขนส่งกำไรขำๆต้องห้าร้อย ไม่ก็กำไรต้องเกือบพันแน่ๆชุดนี้ แล้วถ้าเกิดจะดีได้ถ้าเกิดคุณดีลกับเจ้าของร้านไว้นะฮะ ไม่ต้องลงทุนอ่า ขายได้เมื่อไหร่ก็สอนเจ้าของร้านส่งไปหาลูกค้าได้เลยไปรษณีย์ไทยด้านบนอ่าแล้วไม่ต้องบอกเขาด้วยนะว่าขาย eBay นะฮะก็บอกว่าพี่แพ็คอย่างนี้นะไปถึงไปรษณีย์นะแจ้งเขาว่าส่งแบบนี้นะส่งไปให้ลูกค้าผมก็ให้รายชื่อลูกค้าไป นะฮะ อ่ะ ตัวนี้นะฮะอยากได้ไอเดียคีย์วง keyword นะครับชิ้นนี้นะถ้าเพื่อนๆอยากรู้ว่าเออถ้าจะขายเสื้อผ้าแนวนี้ฉันหาได้อยู่แล้วแต่เขาใช้ keyword อะไรบ้างไปต่อยอดหาดูนะครับ keyword ก็ เอ สอง เจ็ด หนึ่ง สอง สอง ศูนย์ สอง หนึ่ง เอช สอง keyword ทำไมผมต้องเน้นเรื่อง keyword keyword คือทำเลครับเวลาคุณเปิดร้านขายของเนี่ยทำเลเป็นสิ่งสำคัญถ้าคุณได้ทำเลที่ดีมีคนเดินผ่านไปผ่านมาคุณได้ keyword ที่ดีมีคำค้นหาความคำนี้มีคน search โอกาสมันก็มาครับเพราะฉะนั้นอย่าคิดแต่หาของขายดีครับคุณต้องคิดถึงทำเลด้วยนะครับคุณถึงจะประสบความสำเร็จบน eBay แล้วก็ให้ความสม่ำเสมอของมันนะครับลงขายวันละชิ้นวันละชิ้นวันละสองชิ้นวันละสามชิ้นวันละสี่ชิ้นเก่งขึ้นก็ มันเวลามันจะลดลงเรื่อยๆเหมือนคุณทำกาแฟชงกาแฟครั้งแรกก็ไม่เป็น ไม่อร่อยเสียเวลาแต่พอคุณชงไปทุกวันทุกวันทุกวันคุณจะเริ่มคล่องคุณจะเริ่มเร็วแล้วคุณก็จะลงของได้มากขึ้นรายได้คุณก็โตตามนะครับอ่ะลองทำดูวันนี้ผมมีคลิปแจก วิธีเริ่มต้น eBay นะฮะหลักการเบื้องต้นให้ด้วยนะครับเพื่อนๆสนใจสนใจก็ไปติดตามติดตามได้ในช่อง YouTube ของ Oat Online นะครับเพิ่งอัพไปไม่กี่คลิปนะครับทิ้งท้ายนะฮะเพื่อนๆคนไหนสนใจนะครับที่จะซื้อเวลาไม่อยากลองผิดลองถูกเองซื้อเวลาเรียนดีกว่า ที่นี่เรียนสอนแบบจับมือทำได้ด้วยนะครับหรือจะดูคลิปวิดีโอก็แล้วแต่เพื่อนเลยนะครับสนใจติดต่อได้นะฮะขายของนิดนึงนะครับศูนย์ หก หก หนึ่ง ห้า เก้า เก้า สาม เก้า เก้า ไลน์แอดสแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้ได้เลยนะครับแอดโอ๊ตออนไลน์ทักมาคุยสอบถามได้ก่อนแล้วช่วงปลายปีนี้นะ เรามีโปรโมชั่นนะครับสอนฟรีก่อนสิ้นปีเท่านั้นนะครับเพื่อนๆคนไหนสนใจโปรนี้นะฮะสอนฟรี eBay Part หนึ่ง แล้วก็มีสินค้าแนะนำให้แบบเอาไปดูเป็นไอเดียเลยซื้อสิบบาทขาย หกเจ็ดร้อย บน eBay นะครับเพื่อนๆคนไหนสนใจก็ ติดต่อนะฮะติดต่อได้ที่เบอร์หรือ ไลน์ แอดนี้เท่านั้นนะครับอ่าทิ้งท้ายครับผม ทิ้งท้ายนะฮะ ก็ถ้าเกิดเพื่อนๆเจอคลิปนี้บน Facebook ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับถ้าหากคุณเจอบน YouTube ก็ฝาก Subscribe ฝากกดกระดิ่งนะครับถ้าคิดว่าช่องนี้มีประโยชน์อยากติดตามอยากดูคลิปอื่นๆอะไรประมาณนี้ก็ฝาก Subscribe ฝากกดกระดิ่งเป็นกำลังใจกับเราด้วยนะครับ แล้วก็เวลามีคลิปใหม่ๆเนี่ยเพื่อนๆก็จะได้เห็นด้วยนะก็เป็นประโยชน์ทุกๆฝ่ายเลยผมก็ได้ยอดวิวอ่าได้ตังค์บ้างอะไรเงี้ยได้ค่าโฆษณาของ YouTube เดือนละ สามสี่ร้อย เพื่อนๆก็ได้ไอเดียไปขายและถ้าเพื่อนเพื่อนๆคนไหนสนใจอยากเรียนก็ติดต่อได้เลยที่ oatonline dot com ครับไปแล้วครับขอบคุณครับสวัสดีครับ